พระอภัยมณีตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นรินทร์รัตน์ขอราเมศมาเป็นอุปราชกรุงรัตนา ฝ่ายพระจอมที่บดินทร์นรินทร์รัตน์ องค์การตรัสให้อาลักษณ์แต่งอักษร ไปทูลองค์พระเจ้าอาดังอาวรณ์ขอภูธรเมตตาได้ปราณี จะขอน้องราเมศมาไว้ด้วย จะได้ช่วยบำรุงซึ่งกรุงศรี พอเป็นเพื่อนชีวาอยู่ธานีขอภูมิโปรดปรานประทานมา อาลักษณ์เขียนเรื่องสารลงลานเสร็จพระสั่งเจตเสนีมียถาให้รีบรัดจัดกันลงเพตราไปพลากำพลเพชรให้เสร็จการ ขุนเสนีรับสารไปกำปั่นต่างเร่งกันต้นหนพลทหาร ออกแล่นล่องไปในท้องนาทีทานลมบันดาลพัดพาให้คลาไคล สิบแปดวันบรรลุกำพลเพชรเสนาเจ็ดขึ้นไปแจ้งแถลงไข กับขุนด่านทันท่าชลาลัยรีบขึ้นไปทูลองค์พระทรงทัน ฝ่ายพระมิ่งมังคลานราราชตรัสประพาสปรีเปรมเกษมสันต์สั่งให้แห่ศาลาขึ้นมาพลันพระทรงทันออกนั่งบัลลังก์ทอง เสนามาบังคมบรมบาทตรัสประพาสถึงเวียงชัยปราศัยสนอง เสวกากราบ ประมูล ทูลละอองพระผู้ครองสวรรยาเจ้าธานี ทรงทศพิธที่ในกิจการตัดสินชาวบุรินทร์ปรีเปรมเกษมศรี ประชาชนในจังหวัดปัตตภีก็เป็นที่สุโขมโหฬาร พระทรงฟังยินดีแล้วมิช้าให้ขุนอารักษ์กวีเร่งคลี่สาร แถลงเรื่อง คำไขที่ในลานศุภสารศรีสวัสดิ์พระนัดดา ขอบังคมสมเด็จพระทรงภพอันเลิศลบที่บดินทร์ปิ่นมหากำพลเพชรปิ่นเกล้าพระเจ้าอาให้ทราบฝ่าบาทบงพระทรงทัน ด้วยรัตนาธานินบุรินทร์รัตน์เขตจังหวัดใหญ่ยิ่งทุกสิ่งสรรจะขอน้องไปไว้ด้วยได้ช่วยกันบำรุงขันธเสมาในธานี ขอพระองค์ทรงโปรดให้ราเมศเหมือนปกเกศหลานรักเป็นศักดิ์ศรี พออุ่นใจในนิเวศเขตบุรีได้เป็นที่ปรึกษาว่าราชการ ด้วยเปลี่ยวเปล่าเศร้าใจไม่มีญาติฝ่าพระบาทกรุณาเมตตาหลานมาเป็นที่อุปราชว่าราชการ พอสำราญเห็นกันทุกวันคืน พอจบสารพระผู้ผ่านนคเรศ แสนทเวศด้วยหลานยาเหลือฝ่าฝืน ตัวคนเดียวเปลี่ยวใจไหนจะยืนไม่มีพื้นเผ่าพงในวงวาน จึงเอื้อนอัดตัดว่าเจ้าราเมศพี่เขาเจตนาให้ไปสถาน รัตนาธานีที่สำราญช่วยว่าการนคราให้ถาวร แม้นมิไปก็ไม่ตรงต่อวงญาติเหมือนเด็ดขาดไม่เป็นที่สโมสร เขาก็ตัวคนเดียวแท้ไม่แง่งอนมาอ้อนวอนเจ้าจะเห็นเป็นอย่างไร พระราเมศสุริวงศ์พงศ์กษัตริย์ไม่อาจขัดทูลแจ้งแถลงไข แม้นพระองค์โปรดปรานสถานใดก็ต้องไปตามรับสั่งจึงบังควร ฝ่ายทรงฤทธิ์บิดาปรีชาเฉลิมก็พูลเพิ่มปรีเปรมเกษมสวน แม้นมิไปช่วยพี่ก็มิควรตามกระบวนรักใคร่เป็นไมตรี แล้วพระองค์ทรงสั่งให้จัดสรรพวกกำนัลกับเหล่านางสาวศรี ทั้งเครื่องใช้ต่างๆที่อย่างดีทั้งมนตรีเหล่าทหารชาญณรงค์ กับเครื่องต้นตามอย่างทั้งพระแสงเธอจัดแจงของดีที่ประสงค์ กับนารีรูปร่างสำอางองค์ร้อยอนงค์กับกำนัลกัลยา แล้วพระองค์ทรงสั่งให้เขียนสารไปทูลการกับสมเด็จพระเชษฐาในกรุงไกลนครังเมืองลังกาว่าหลานยามาขอหน่อนรินทร์เจ้าราเมศน้องชายไปไว้ด้วยพอชูช่วยรักษาวังดังถวิล เป็นเพื่อนกันพี่น้องครองแผ่นดินพระภูมินทร์จะโปรดปรานสถานใด พอทำสารเสร็จให้ใช้กำปั่น ไปให้ทันข้ามมหาชลาลัย เสนารับสั่งพลันในทันใดก็รีบใช้ใบมาในสาคร ขอตัดความวารินกสิณสมุทรไม่ยั้งหยุดถึงลังกาหน้าสิงขร ขึ้นหาพวกขุนด่านชานนครเป็นการร้อนถือสารามาบังคม ขุนด่านแจ้งบอกเข้าไปในนิเวศให้ทราบเหตุเหมือนทุกครั้งอย่างปฐม พอเสร็จออกข้าเฝ้าเข้าบังคมพระบรมกษัตริย์ขัตติยา แล้วกราบทูลเรื่องยุบลกำพลเพชรขุนนางทั้งเจ็ดมาประนมก้มเกศา กับราชสารพระผู้ผ่านนครามาเฝ้าฝ่าบาทบงพระทรงชัย ฝ่ายพระจอมลังกามหากษัตริย์องค์การตรัสสั่งเสนาอัชฌาสัยให้ไปรับราชสารมาทันใดต่างก็ไปจัดกระบวนถ้วนทุกนาย แล้วออกจากธานินบุรินทร์รัฐเร่งกันทัดจรจันให้ผันผาย เชิญราชสารขึ้นรัฐาเสนานายรีบผันผายแห่มาถึงหน้าวัง แล้วเชิญสารมาจากรถมีกรดกั้นขุนนางนั้นตามไปต่อภายหลัง แล้วพากันเข้าไปถึงในวังเอาพานตั้งบนบัลลังก์ที่นั่งรอง ฝ่ายพระจอมลังกามหากษัตริย์ออกแท่นรัฐขุนนางเข้าเฝ้าสนอง บังคมครันวันทาฝ่าละอองที่ในท้องพระโรงครันมิทันนาน ปางพระจอมนครินทร์ปิ่นกษัตริย์องค์การตรัสสั่งเสนีให้คลี่สาร อารักกราบบังคมแล้วก้มการพลางอ่านสารถวายพลันด้วยทันที ศุภลักษณ์อัครานุชาราชบังคมบาทบงกชบทศรี พระเชษฐานรารักษ์ด้วยภักดีพระหลานมีสารไปในกำพล ขอราเมศน้องชายไปไว้ด้วยจะได้ช่วยในจังหวัดพิพัฒน์ผล ว่าเปลี่ยวเปล่าเหงาใจในมณฑลมีแต่คนอื่นใช่วงพงประยูร จะโปรดเกล้าอย่างไรจะได้จัดขอทราบอรรถในพระปิ่นบดินทร์สูร พอจบสารมังคลาให้มาทูลพระเพิ่มพูนโสมนัสดำรัสพลัน ว่าดีแล้วอนุชาให้มาแจ้งถูกตำแหน่งคิดไว้ในใจฉัน พระจึงสั่งเครื่องประทานสังวาลวันให้ครบครันทั้งมงกุฎบุษรา พระแสงอาญาสิทธิ์ฤทธิรุทธ เครื่องอาวุธครบอย่างทั้งมหามาลาเบี่ยงตามเยี่ยงอย่างกันมากับดวงตราทองคำอันจำรูญ ให้อารักษ์ลงแผ่นสุพรรณบัตรตามกษัตริย์ที่บดินทร์ปิ่นไอศูรย์ ให้พระหลานราเมศเกศประยูรรับบัณฑูรฝ่ายหน้าพลาเดิม แล้วสั่งให้ตอบสารกำพลเพชรครั้นสับเสร็จแห่แต่ดึกเสียงฮึกเหิม อีกของข้าวอย่างดีมีเพิ่มเติม ข้าหลวงเดิมจัดให้ไปในเพตา ขุนเสนีทูลลามากำปั่นพระรางวัลทั่วหมดตามยศถา แล้วชวนกันลงไปในเพตาออกนาวาเล่นไปหมายกำพล ขอยกเรื่องราวทางกลางสมุทรแล้วรีบรุดพร้อมพรั่งทั้งพหล สองเดือนสองเดือนครึ่งมาถึงเพชรกำพลช่วยกันขนของประทานขึ้นด่านพลัน พวกม้าใช้รีบไปในจังหวัดเฝ้ากษัตริย์จอมวังนรังสรรค์ ทูลแถลงแจ้งความเนื้อ ทูลแถลงแจ้งตามเนื้อความพลันว่ากำปั่นกลับมาถึงธานี พระทรงฟังสั่งให้ไปรับสารมาสถานนคเรศบุรีศรี พวกเสนารับองค์การไปทันทีจรลีลงกำปั่นมิทันนาน กระบวนแห่แตรสังมาคั่งคับสำหรับรับยานมาศใส่ราชสาร แล้วเชิญให้ขุนอารักษ์พนักงานเชิญเอาพานทองตั้งบัลลังก์ทอง เดินกระบวนทวนธงมยุรฉัตรเข้าจังหวัดจูเชิดระเหิดระหง ถึงทวารเวียงชัยดังใจจงพอพระองค์ออกนั่งยังพระโรง ขุนอารักษ์เชิญพานสารอักษรบทจรขึ้นไปตั้งบัลลังก์โถง พวกเสนาครั้นเข้าไปในพระโรงล้วนโอโถงแต่งกายละม้ายกัน ฝ่ายพระมิ่งมังคลานรารัตน์องค์การตรัสปรีเปรมเกษมสันต์ แล้วให้อ่านสารองค์พระทรงทันอารักษ์นั้นกราบงามลงสามที หยิบลานทองเปิดกล่องอ่านถวายตามที่ปลายตามบทกลอนอักษรศรี สารสมเด็จลังกาปิ่นธานีจำเริญราชไมตรีพระอนุชา เมื่อแรกเริ่มเดิมจิตก็คิดไว้แต่เกรงใจน้องรักเป็นหนักหนา หวังจะขอหน่อกษัตริย์พระนัดดาไปรัตนาโดยจำนงตามพงพัน แต่ตัวพี่ผู้ใหญ่ไม่บังคับนี่ลูกกับหลานร้อนเขาผ่อนผัน ก็สมกับใจจริงทุกสิ่งอันขอเชิญขวัญอนุชาพาเอาไป พิเศษหลานฉันให้เป็นอุปราชให้สิทธิ์ขาดฝ่ายหน้าอัชฌาศัย กับข้าวของกับมหาเสนาในพี่จัดให้ไปทุกอย่าง อย่าหมางเมิน อันตัวพี่นี้จะไปต่อภายหลังพ่อไปตั้งเสียให้สุขกับกันฉุกเฉิน จงรีบไปรัตนาให้จำเริญให้หลานเพลินไววิตกในอกใจ พอจบสารพระผู้ผ่านกำพลเพชรเห็นสิ้นเสร็จการพะวงไม่สงสัย จึงสั่งพวกเสนาจะคลาไกลไปกรุงไกลจังหวัดรัตนา จัดกำปั่นตามที่สักสี่ร้อยเครื่องใช้สอยบรรทุกไปให้หนักหนา จะได้เลี้ยงในการ จะได้เลี้ยงในงานการพาลาเร็วอย่าช้าจัดให้เสร็จในเจ็ดวัน ขุนเสนีที่รับสั่งมาตั้งหมายให้จับจ่ายเหล่าพหลพลขันธ์ เครื่องใช้สอยเงินทองของสำคัญเอาลงบรรทุกเสร็จสำเร็จดี ตั้งต้นหนคนการชำนาญยุทธเครื่องอาวุธแต่บรรดากลาสี ลงประจำลำเพตาอย่าช้าทีคอยภูมินคเรศเพชรกำพล ฝ่ายพระมิ่งมังคลานราราชยุรญาติแวดล้อมพร้อมพหล ตั้งเหล่าเมธพวกมหาประชาชนจร ดลลงกำปั่นด้วยทันที เทวสินเทพจินดาทั้งสองอยู่ปกครองบำรุงซึ่งกรุงศรี แต่ไปส่งจอมกษัตริย์สวัสดีและจรลีกลับหลังเข้าวังเวียง ฝ่ายพระมิ่งมังคลานรารัตน์ออก ล่องจะลัดจากอ่าวแล่นก้าวเฉียง โห่สนั่นลั่นฆ้องซ้องสำเนียงออกแล่นเรียงตามกันมิทันนาน ล่วงประเทศเขตชวาพาลาสุรัต ลมก็พัดใบสะบัดแล่นฉัดฉาน พวกสาวๆเหล่านางพนักงานทำเครื่องอานสารพัดจัดประจง มาตามทางกลางมหาชลาสินจอมนรินทร์สองกษัตริย์ราชหงส์ ปรนนิบัติกษัตริย์ตานราพงษ์ทั้งสององค์มาในทางกลางทะเล ข้ามละเมาะเกาะแก่งทุกแห่งหนประชาชนทั้งกระบวนต่างสวนเส ไม่ลำบากยากใจในทะเลหมายคะเนรัตนากรุงธานิน เรื่องชมเกาะชมป่าว่ามามากจะซ้ำซากบทกลอนอวรถวิล ขอตัดรอนรีบมาถึงธานิน ประเทศถิ่นรัตนาพาราเดิม เรือที่มาพากันเข้าทอดด่านแสนสำราญก้องกึกเสียงฮึกเหิม ฝ่ายข้าเก่าเหล่าประชาข้าหลวงเดิมต่างฮึกเหิมดีใจใครจะปาน รีบไปทูลเจ้าแผ่นดินนรินทรัตน์จอมกษัตริย์ปรีเปรมเกษมศานต์ จึงสั่งพวกเสนาข้าราชการพนักงานตามตำแหน่งแต่งโยธี เราจะไปรับพระอานุชาราชจัด ราชยานทองละอองศรี ทั้งรถรัดจัดมาเทียมภาชีสารถีขับรถบทจร ฝ่ายพระจอมธิบดินทร์นรินทรัตน์ นอกษัตริย์สุริวงศ์ พระทรงสอนเสด็จทรงกันทัดอัสดรและรีบจรลงไปเฝ้าพระเจ้าอา เชิญเสด็จประเวศวังเข้าจังหวัดขึ้นรถรัดแห่แหนมาแน่นหนา กับทั้งราเมศพระอนุชาเข้าพาลาพร้อมวงพงประยูร ฝ่ายพระมิ่งมังคลานราราชตรัสประพาสปราศัยเจ้าไอศูรย์ พ่อมีสารไปถึงอาหาประยูรอาไปทูลพระเชษฐาสุดสาคร เธอยินดีปรีดาด้วยราเมศพระทรงเดชบพิตรอดิศร แล้วประทานเครื่องทรงอลงกรณ์พระแสงศรคู่กษัตริย์ขัตติยา กับทหารชาญณรงค์เครื่องยงยุทธพร้อมอาวุธสองหมื่นทั้งปืนผา กับอนงสาวสันกัลยาแล้วให้อากับเจ้าเสกเผ่าพง เป็นอุปราชฝ่ายหน้าเหมือนว่าขานอันการงานที่พ่อปองต้องประสงค์ ก็สมเจตนาคิดดังจิตจงจะประสงค์ฤกษ์พาเวลาใด แล้วแต่หลานจะทำการภิเษกน้องจะปรองดองตามชอบอัชฌาศัย อาก็มอบให้เป็นสิทธิ์ตามจิตใจชอบอย่างไรแล้วแต่พ่อหน่อนรินทร์ ฝ่ายพระองค์ผู้ดำรงบุรีรัตน์ประสานหัตถ์ชื่นชมสมถวิล จึงเอื้อนอาจตรัสถามท่านพรหมินทร์กันฟ้าดินฤกษ์พาเวลาใด จะเสกน้องครองวังกึ่งจังหวัดเป็นกษัตริย์ฝ่ายหน้าอัชฌาสัย ท่านพฤกทาหาฤกษ์ไปทันใดดูที่ในตำราพยากรณ์ แล้วจึงตั้งดิถีในปีนั้นพุธกับจันทร์จรถึงศุกร์สโมสร อังคารเสาร์เข้าตำราพยากรณ์ราหูจรมาเป็นอุสุจดี ถึงขึ้นเก้าข้ามเดือนสี่นั้นมีโชคต้องโฉลกอดิเรกภิเษกศรี ควรจะใช้ในงานการพิธีเฉลิมศรีจตุรงค์วันธงชัย แล้วกราบทูลแก่พระองค์ผู้ทรงเดชฤกษ์วิเศษในตำรับฉบับไข ควรจะตั้งแต่ง การงานเวียงชัยเสวยไอ สวรรยาครองธานี พระจึงสั่งเสนาพฤฒามาตย์ให้หมายบาทการดิเรกภิเษกศรี เครื่องแห่แหนทางจังหวัดปัตตภีตั้งให้มีครบอย่างทางบุราณ ฝ่ายพระมิ่งมังคลาปรีชาเฉลิมให้เพิ่มเติมเครื่องเสบียงเลี้ยงทหาร ตั้งโรงใหญ่ในวังอลังการทำคาวหวานเป็ดไก่ใช้พ่อครัว พวกผู้หญิงจัดแจงแต่งสำรับทั้งคั่วสับเลี้ยงเหล่าพวกเจ้าสัว สุกรแกะแพะพะแนงแกงเนื้อวัวให้พ่อครัวแขกชวาเข้ามาทำ มัสมั่นข้าวกาหลีเสียงหมี่เช้าแกงเกาเหลาตับเล็กเจ๊กไหหลำ แม่ครัวไทยไก่พะแนงแกงต้มยำจะแต่งร่ำเรื่องกับข้าวจะยาวไป ถึงวันดีมีฤกษ์ให้ตั้งแห่ทั้งสังแตรธงทิวปลิวไสว มยุรฉัตรพัดโบกเป็นหลั่นไปบังสุริไสยกรดทองละอองตา อภิรุมชุมสายลายระยับเดินข้างคับทหารหมื่นถือปืนผา ฝ่ายโฉมยงองค์พระมิ่งมังคลาให้ลูกยาทรงเครื่องเรืองจำรูญ คาดแป้นเหน่งแปล่งเปล่งเม็ดเพชรรัตน์อย่างกษัตริย์เจ้าแผ่นดินปิ่นไอศูรย์ ทรงภูษาข้าเมืองเรืองจำรูญสนับเพลารูปอสูรเครือสุวรรณ เจียระบาดตาดปัดเป็นรักร้อย ชายแคลงห้อยพลอยพลายสายกระสัน ฉลององค์โหมดเทศกระหนกพัน เฟื่องกุดั่นฝังทับทิมดูพริ้มพาย ทรงมาลาข้าเมืองเรืองจำรัสเพชรรัตน์พลายเพลิดดูเชิดฉาย ปักขนนกวายุภักษ์จำหลักลายเศษผันผายจากวังอลังการ ขึ้นทรงยานุมาตรทองเสียงฆ้องลั่นโห่สนั่นจากเวียงชัยดังไกรสร กระบวนแห่แลสะพรั่งทั้งนิกรเป่าแตรงอนแตรฝรั่งตีลังตีกังสดาล แห่ไปยังวังราชปราสาทใหม่ ประทับไพชยนต์มาศราชฐาน ปุโรหิตโหราพฤฒาจารย์ถวายพานเครื่องต้นสุคนธา